สวัสดีครับเต้องมีบงต้องมีบงนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคอนเทนต์ของ BLACKPINK นะครับ กับช่องมนุษย์ออฟฟิศติด YouTube กับพี่ตูนนะครับ เรามาอัปเดตกันต่อไม่รอช้านะครับ เมื่อเช้ามีโปสเตอร์นะครับ เขาบอกว่าเป็นโปสเตอร์ teaser อันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับอัลบั้มใหม่ของสาวๆ BLACKPINK กับซิงเกิล How You Like That นะครับ เรามาดูกันที่ลุคแรกเลยนะครับ ใน 4 ลุคเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบของ jennie มากที่สุดนะครับ ของ jennie เนี่ยจะเห็นได้ว่าใต้ตาเนี่ยเธอมีการแบบว่าแต่งตานะครับเป็นลายเหมือนเปลวเพลิงนะครับ แสดงให้เห็นถึงความร้อนแรงแซ่บแบบเปรี้ยวซ่านะครับ ดูที่เล็บของ jennie เห็นปะจะมีลายเหมือนเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเป็นเปลวไฟอ่ะเป็นเปลวเพลิงเนาะมันบอกอยู่แล้วแหละว่ามันหมายถึงการแบบต้องแบบสู้รบฉันจะไม่ยอมแล้วสำหรับครั้งนี้นะครับ แล้วก็ผมนะครับผมยังเป็นสีทอง การใช้รูปเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ไฟสีชมพูนิดๆเนาะจะต่างจากสีรูปที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่เป็นโทนแบบออกแนว dark ๆเป็นสีดำเนาะก็นั้นก็คือ black อยู่แล้ว อันนี้น่าจะเป็น pink เนาะเป็นโทน pink ก็คือจะแบบมี 4 คนเนี่ยจะมีการฉายไฟที่เป็นแบบชมพูอ่อนๆ มีการแต่งโทนภาพ แล้วก็การแต่งหน้าที่แบบเบาๆ soft ๆนิดนึงดูเป็นแบบว่า natural look นะครับ แล้วก็มี how you like that อยู่ข้างล่าง เออเพื่อนๆเราสงสัยมากเลยอะว่าอีแบบเขาเรียกอะไรนะ EP release single วันที่ 26 6โมงเย็นเนี่ย ตกลงมันจะปล่อย MV ตอนนั้นไหมหรือว่าจะปล่อยแค่เพลงออกมานะครับ ไว้ใจไม่ได้กับคำว่า pre-release single ตอนนี้ค่อนข้างแบบกลัวนิดนึงนะครับ มาต่อกันลุคที่ 2 ของ lisa lisa เนี่ยหน้าแบบว่ามีการแบบทา shimmer โกโก้นิดนึงนะครับ ก็จะแบบเป็นเงาเงาสวยนะครับ แล้วก็มีการผสมแสงระหว่างแบบสีชมพูกับสีเขียวนะครับ เราจะเห็นมีความสีเขียวติดโทนเขียวนิดๆนะครับ กับผมหน้าม้าสีดำขลับนะครับ ก็สวยมากๆนะครับสำหรับ lisa แล้วก็ดวงตาที่สื่ออารมณ์ของ lisa เนี่ยคือแบบที่สุดแล้วหาที่สุดไม่ได้เลยสำหรับ lisa เนาะแล้วก็ที่เห็นตุ่มหูไม่ให้ตุ่มหู โบราณมากจ้ะแม่ ต่างหูนะครับก็จะเป็นวงเนาะเป็นเงินเงินเหมือนเป็นซ้อนๆกันอยู่เนาะก็จะเห็นการผสมสีเนี่ยในตุ้มหูมันจะเห็นเงาเนาะก็จะเห็นแบบ detail หลายๆ สีที่แบบมาผสมกันของการใช้ไฟในสตูดิโอนะครับแล้วก็มีโลโก้ How You Like That อันนี้ก็แบบเหมือนกันเนาะแล้วก็มี Pre-release Single วันที่ 26 นะครับ อันที่ 3 rosé rosé เนี่ยก็คือจะแบบผมออกแบบเทาๆเนาะอย่างที่บอกดวงตานี่เหมือนใส่คอนแทคเลนส์สีแบบฟ้าๆเทาๆนะครับ แต่งหน้าโทนอ่อนๆ อันนี้ rosé แบบลุคแบบ clean มากนะครับ แล้วก็ทาปากเบาๆอะไรเงี้ยเนาะดูเป็นแบบสาวแบบดวงตาแบบหาเรื่องเหมือนกันนะ ใช้ได้อยู่นะ แบบว่าฉันก็จะไม่ยอมเธออีกต่อไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีโลโก้ Pre-release Single How You Like That แล้วก็โลโก้ Blackpink เหมือนเดิมนะครับ โทนฉากสีข้างหลังของ rosé เนี่ยจะเป็นออกแบบฟ้าๆเนาะอันนี้ก็ดูแบบว่า เป็นโทนมันก็สตูดิโอเดียวกันเนาะน่าจะเป็นฉากแบบฟ้าที่มันจะเป็นเหมือนแบบ โปสเตอร์แรกสุดเลยที่มันแบบ comeback อันแรกเนาะที่มันจะเป็นเหมือนเพดานห้องที่คนเขาแซวว่าเหมือนแบบเป็นฝ้าห้องแล้วก็มีกันกับรูปนิดนึงนะครับก็น่าจะเป็นสตูอันเดียวกันที่เป็นแบบอันแรกนะครับแล้วก็สุดท้ายคือพี่จีซูผมดำนะครับ ผมเนี่ยมันออกจะเป็นแบบน้ำตาลดำๆเนาะเพราะว่ามันแล้วแต่แสงที่ใช้นะครับสำหรับผมพี่จีซูอ่ะคือถ้ามันโดนไฟแบบสว่างมากผมมันก็อาจจะออกแบบน้ำตาลเนาะที่เป็นแบบสีจริงอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเรา drop ไฟนิดนึงแล้วก็แบบใช้โทนสีที่แบบเข้มๆขึ้นอ่ะผมมันก็จะดูแบบ dark เป็นดำขึ้นอะไรเงี้ยเนาะเล็บเนี่ยเข้าใจว่าอันเนี้ยน่าจะถ่ายก่อนที่จะแบบถ่าย Black เพราะว่าเล็บอะยังเบาๆอยู่พอไปถ่าย Black ปุ๊บเนี่ยเล็บมันก็จะเหมือนแบบทาเล็บให้มันจัดจ้านแล้วก็แบบแซ่บขึ้นเนาะแล้วก็ ตามีกรีดอายไลเนอร์หางตานิดนึงให้ดูเป็นแบบว่า fierce fierce นิดนึงนะครับแต่หน้า total look ของพี่จีซูเนี่ยก็คือยังแบบมี matte แล้วก็มีการเล่นไฟที่เป็นสีเขียวสีชมพูเหมือนกันนะครับแล้วก็ทาปากเป็นแบบ lip gloss เบาๆพอประมาณนะครับแต่งหน้าแบบ natural look อย่างที่บอกนะครับแล้วก็มีโลโก้ How You Like That นะครับก็พี่จิซูก็แบบสวยมากนะครับก็4ลุคก็ครบไปแล้วทั้ง4คนนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอยากจะแชร์อะไรกันก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้โพสต์แล้วก็มาแชร์บอกเล่าเรื่องราวของ BLACKPINK นะครับก่อนที่จะ comeback กันก่อนในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตหรือออกมาเพิ่มเติมกว่านี้เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตดูกันแล้วก็พลาดไม่ได้ว่าถ้ามันมี MV ออกมาจริงๆเนาะก็จะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีแบบ MV teaser ตัวเต็มออกมานะครับก่อนที่จะมีการปล่อย MV ตัวจริงนะครับแล้วก็ข่าวดีนะครับเมื่อวานเห็นแบบรายการเจมมี่เนาะที่เขาบอกว่า จะแบล็คพิงค์จะไปแสดงโชว์ที่นั่นรายการแรกก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเป็นยังไงกันแล้วอาจจะมาทำ react กันอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามช่องมนุษย์ออฟฟิศติด YouTube กับพี่ตูนนะครับก็ฝากช่องไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วฝากบอกต่อนะครับถ้าชอบช่องนี้นะครับและยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่สำหรับคลิปดีๆจากช่องนะครับขอบคุณและวันนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า